เร็ว ไหนแม่ดูดิ บ้องหู บ้องหูนะฮะ บ้องหู ทำไมน้องหิวอีกแล้วเหรอ น้องเพิ่งกินไปเมื่อกี้เองนะ ใจเย็นๆสิคะ น้องเพิ่งกินไปไม่งั้นน้องจะอ้วนนะ น้องอ้วนแม่หิ้วไม่ไหวนะคันเนี้ย น้องต้องเดินไปเองแล้วนะ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าน้องจะกินอีกอ่ะ น้องจะอ้วนโตตะเลยนะ แล้วทีนี้แม่ก็จะอุ้มไม่ไหว เข้าใจเปล่า แม่จำกัดได้แค่5 กิโลเท่านั้นนะ ตอนนี้เธอก็จะ5 กิโลไปแล้ว ถ้าเธอเกิน5 กิโลเธอต้องเดินเองแล้วนะ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหม ที่แม่พูดอะเข้าใจไหม เอาไปคิดนะ เอาไปคิด เดี๋ยวจะให้ใส่รถเข็นแล้วก็เข็นไปเองแล้วนะ เข้าใจหรือเปล่า วันที่19นี่ต้องไปหาหมอนะ เราอะไปฉีดวัคซีน ไปโดนฉีดยานะจ๊ะ เข็มหนึ่งเข้าใจหรือเปล่า อย่าร้อง 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 ยังอยู่ได้นะคะ แล้วยังไงต่อ อย่าเสียงดังเงียบๆก่อน อย่าเสียงดังเงียบๆก่อน ไปกินนมดีกว่าแม่ไม่แกล้งหนูละ เอว